สวัสดีค่ะทุกผู้ชมพบกับอังชีอีกแล้วจ้าพบกับอังชีก็ต้องมีเรื่องเมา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 และก็เมานั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะเราอยู่กับแฮชแท็กเลิกแล้วจ้า ทำเอาวงการบันเทิงช็อกต้อนรับวันวาเลนไทน์เลยค่ะสำหรับคู่รักนักร้องดังอย่างหนุ่มกอล์ฟพิชญะและแฟนสาวชาวรัสเซียแอนนี่นั่นเองค่ะ ซึ่งฝ่ายหญิงนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าได้ประกาศเลิกกับหนุ่มกอล์ฟเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง วันนี้อังทินะคะพาย้อนไทม์ไลน์กันไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เรียกว่าทำเอาวงการบันเทิงช็อกรับวาเลนไทน์สำหรับคู่รักกอล์ฟพิชญะและแฟนสาวชาวรัสเซียแอนนี่ที่ฝ่ายหญิงออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความว่าเธอและกอล์ฟได้เลิกลากันตั้งแต่ปีที่แล้ว วันนี้เจ๊เธอเลยขอย้อนวันวันกันสักนิดนึงค่ะ โดยเริ่มต้นจากที่หนุ่มกอล์ฟได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าหัวใจไม่ว่างแล้วกำลังคบหาดูใจกับสาวนอกวงการ แต่ก็ไม่มีภาพคู่หวานๆออกมาให้เห็นท่ามกลางความสงสัยของต่อมเผือกว่าเป็นใครกันนะ จนกระทั่งหนุ่มกอล์ฟได้ออกมาเปิดตัวโพสต์ภาพคู่แฟนสาวสุดน่ารัก งานนี้ทำเอาชาวเน็ตตามขุดว่าสาวคนนี้เป็นใครกันนะ จนรู้ว่าชื่อแอนนี่สาวชาวรัสเซีย ซึ่งทำอาชีพเป็นดีเจนั่นเองค่ะ โดยต่อมาทั้งคู่ก็ฉลองวันครบรอบ1 ปี และมาควงคู่กันไปทำคอนเทนต์ต่างๆร่วมกันจนแฟนๆแอบชื่นชอบ และก็ตามกดไลค์ให้สนั่นเลยค่ะ และวันครบรอบ 2 ปีปรากฏภาพแอนนี่แฟนสาวใส่ชุดแต่งงานท่ามกลางความสงสัยว่าทั้งคู่จะมีข่าวดีหรือเปล่านะ แต่สุดท้ายก็เป็นการถ่ายรูปเพื่อถ่ายแบบเท่านั้นนะจ๊ะ ทางด้านหนุ่มกอล์ฟยังได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ยังไม่มีแผนแต่งงานเร็วๆนี้ เพราะหาเงินทำบ้านใหม่อยู่ วางแผนในอนาคตว่าต้องอยู่กัน2คน หรือคิดว่าถ้าต้องมีลูกบ้านต้องมีพื้นที่ใหญ่ขึ้น ก็อยากทำบ้านให้เสร็จก่อน แล้วค่อยแต่ง ช่วงปลายปี 2565 ก็เกิดดราม่าเบาๆสิจ๊ะ เมื่อหนุ่มกอล์ฟพิชญะได้ออกมาโพสต์วิดีโอ โดยใช้ชื่อคลิปว่าเกิดอะไรขึ้น แอนนี่ย้ายออกทะเลาะกันหรือเปล่า ซึ่งในคลิปทำนองว่าเราทั้งคู่ตกลงห่างกัน เพื่อความสัมพันธ์จะดีขึ้น คือเราอยู่ด้วยกันมา2 ปี บางอย่างที่เกิดขึ้น มันกลายเป็นความเคยชิน ความโรแมนติกอาจจะจางหายไป หรือความต้องการคนหนึ่งอยากทำอันนี้ในการใช้พื้นที่ ย้ำชัดไม่ได้ทะเลาะกันจนถึงขั้นต้องแยกออกแต่อย่างใด ย้ำชัดไม่ได้ทะเลาะกันจนถึงขั้นต้องย้ายออกแต่อย่างใด ทั้งคู่ก็ไม่ค่อยมีรูปคู่กันออกมาสักเท่าไหร่ จนเกิดความสงสัยว่าทั้งคู่เลิกกันหรือเปล่านะ ขณะที่เพจดังออกมาเปิดประเด็นจับตาความสัมพันธ์นักร้อง ดาราหนุ่มหน้าละอ่อนกับแฟนสาวสายฝอ ซึ่งหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่คู่ของแอนนี่และหนุ่มกอล์ฟนั่นเองจ้าจนกระทั่งล่าสุดทางด้านแอนนี่ได้ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ข้อความว่าเธอและกอล์ฟพิชญะได้เลิกลากันตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ฝ่ายชายยังไม่พร้อมที่จะออกมาพูดถึงความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ